มาพูดคุยในส่วนควันหลงหลังเกมศึกฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่าง
ครับ
เอส ซี จี เมืองทองนะครับที่เปิดบ้านพ่ายแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสาม
ครับเกมนี้ก็ต้องบอกเป็นเกมที่สนุกนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยสู้กันได้อย่างสนุกสูสีและก็มันมากนะครับก่อนที่เกมเนี่ยจะมามีจุดเปลี่ยนอยู่ที่ประตูแรกนั่นเองนะครับที่ทีมบุรีรัมย์เนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนก็ทำให้เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ อ่า ครับผม
เปลี่ยนไปเลยนะครับจากที่สูสีสูสีกลายเป็นบุรีรัมย์ที่ดูได้เปรียบกว่าเยอะกับประตูที่นำอยู่แล้วก็รูปแบบการเล่นที่ดูจะดีกว่าเล็กน้อย
ใช่ ครับผม อ่า
นะครับพอได้ประตูขึ้นนำปุ๊บทำให้ เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยเล่นยาก
ครับ
คือต้องเปิดเกมแรกพอเปิดเกมแรกมาเสียประตูที่สองในช่วงครึ่งหลังทำให้โอกาสกลับมาเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ
อ่า และวันนี้ต้องบอกว่าเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจได้จุดโทษแต่ก็ยิงไม่เข้าด้วยสำหรับเมืองทอง
อืมใช่ พอ ไม่ได้จุดโทษถ้าเกิดได้จุดโทษและไฮเบอร์เต้ยิงเข้าไปไล่มาหนึ่งประตูสองกับเวลาที่เหลืออีกประมาณ
ครับ อ่า
สี่ห้า นาทีในช่วงท้ายเกมก็ยังพอมีโอกาสตีเสมอแต่พอไม่ได้จุดโทษอ่ะพอได้จุดโทษแล้วยิงไม่เข้าเนี่ย
ครับ อ่า
ก็ทำให้เกมเนี่ยจบเลยแล้วก็มาพลาดเสียประตูที่สามเองนะครับก็จบเกมเป็น
ครับ อ่า
บุรีรัมย์ที่บุกมาชนะ แบงอาเมืองทองไปได้สามประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าไม่ได้พลิกความคาดหมายอะไรมากนักนะครับและก็ทำให้ทางบุรีรัมย์มีโอกาสเป็นแชมป์สูงมากถ้าหากด้านหน้าเก็บสามแต้มได้ในบ้าน
ครับผม ก็เจอกับเทโรในบ้านนะครับส่วนเอส
ครับ
ซี จี เมืองทองก็ยังต้องเก็บชัยชนะให้ได้ต่อไปเพราะว่าการท่าเรือไล่ขึ้นมาแล้ว
อืม ใช่เหลือสองคะแนน
คือ ครับผมอ่ะก็น่าสนใจนะครับสำหรับทั้งเมืองทองว่าในซีซั่นนี้จะจบอันดับที่เท่าไหร่
นะครับ อือหือ
แล้วก็บุรีรัมย์ที่นัดต่อไปจะสามารถคว้าแชมป์ได้เลยหรือไม่ครับ
อืม ครับ